ครับผมก็สวัสดียามดึกๆนะครับ ตอนเราเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ ก็ช่วงหากินหาอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้ไปซื้อไอ้ตัวนี้มาครับเขาเรียกน่าจะเป็นคล้ายๆไซน้อยนะครับ ผมจะเอามาดักปลาดักกุ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ เอาอาหารนะครับ ก็คือเอาเหยื่อนะครับ ใส่ไปในเนี่ยครับ เขาบอกว่าใส่เนี่ย ก่อนหน้านี้พ่อผมเคยซื้อมาแล้วนะครับ ไอ้แบบเนี้ย แล้วก็ เอาไปตกไปห้อยๆไว้เงี้ย แล้วจุ่มน้ำไว้นะครับ มันก็จะมีกุ้งเล็กๆนะครับ แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ อยู่เข้าไปอยู่ในเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็อันละ120 บาทนะครับ จะลองดูนะครับ อันนี้คือจะลองดู เดี๋ยวเราไปดูเหยื่อของเราที่เราจะใช้นะครับ เนี่ยครับเหยื่อที่เราจะเอาไป ใส่ในไซน้อยของเรานะครับเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมลืมไปแล้วครับ กับน้ำปลาร้านะครับเราไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ เราจะน้ำปลาร้าใส่เข้าไปครับ ให้มันมีกลิ่นแรงๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ คนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับ นี่ครับ แล้วก็คนให้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ จะขยำก็จะติดมือนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำปลาร้าที่ผมกินใช้ได้เลยครับ หอมมากครับ นี่ครับ ข้าวที่มันแดงๆเมื่อกี้ก็เป็นข้าว คลุกกับไข่คลุกกับปลากระป๋องนะครับ ให้เด็กๆกินนะครับ ให้พวกไอ้มันนี่กินนะครับ ก็ขอแบ่งเขามาหน่อยนึงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ มันจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับ ครับผมเราก็จะเอาอันนี้ครับ นี่ครับเหยื่อนะครับ เอามาใส่ไว้ในนี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตก ในน้ำนะครับ เอาไปจุ่มไว้ในน้ำครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ใส่ไว้ในนี้ ไม่กิน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเอาไปจุ่มน้ำกันครับ ครับ และบริเวณที่เราจะมาหาปลากันก็จะเป็นคลองไส้ไก่ข้างบ้านผมเองนะครับ ก็ เป็นคลองนี่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณเอวนะครับนี่ครับ ดูครับ ในนี้ก็จะมีปลาเยอะพอสมควรนะครับนี่ครับ ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวนะครับ แล้วก็เป็นพวก ปลาเนี่ยครับปลาดุกตัวใหญ่นะครับ ตัวเท่าน่องเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เขามีปูด้วยครับ <laughs> มีปูด้วยครับ อุดมสมบูรณ์ดีมากนะครับ เนี่ยครับปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมดนะครับ แต่ถ้าได้ปลาเล็กปลาน้อยนี่เราก็จะเอา ปลาเนี่ยครับ ไปแอบนะครับ <laughs> ก็คืออันนี้ยังไม่ได้พูดไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับมาเล่นไฟดูครับ ปลามาหาไฟ เดี๋ยวหาโซลาร์เซลล์มาติดไว้ตรงนี้สักดวงดีกว่านะครับ ให้ปลาเขาให้ได้กินแมงนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวพื้นที่ที่ผมใช้นั่งเล่นนะครับ นั่งพักผ่อนนะครับนี่ครับ ติดตามชมครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนี้ยครับนี่ครับ เราเตรียมมาแล้วครับ นี่ครับ เราจะเอาจุ่มลงไปครับ จุ่มลงไปในนี้แล้วก็มัดไว้นะครับ ติดตามชมครับผมนี่ครับ นี่ผมมัดเชือกไว้แล้วนะครับ เราจะเอาเนี้ยจุ่มลงไปเลยครับ ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็จะเอาเชือกนี้มัดติดกับโต๊ะติดกับเก้าอี้ไว้นะครับ เก้าอี้เป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ นี่ครับ จุ่มลงไปครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูกันอีกทีนึงครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ครับปิด เดี๋ยวเราจะ มัดไว้ก่อนนะครับ กันนะครับ เผื่อได้ปลาตัวใหญ่เข้านะครับ มันจะดึงของเราไปนะครับ นี่ครับ จมอยู่ในนี่แล้วครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาให้วางไปกับพื้นหรือว่ายังไงนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราลองแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมายามกันนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราถ่ายคลิปแต่เช้านะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ ครับผมขณะนี้ก็สายๆนะครับ ของอีกวันนึงครับ เรา จะมาดูกันครับว่าที่เราดักไว้มีอะไรติดมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนที่ด้วยครับ เปลี่ยนที่ด้วยเฮ้ย มีปูครับ นี่ครับ เฮ้ยปูตายด้วยก็มี นี่ครับ แล้วก็ปลาบางส่วนนะครับ ปูครับ แล้วก็ปลาครับ เนี่ยปลากระดีครับ ตายหมดแล้วครับ มันน่าจะ อารมณ์เหมือนเขาหายใจไม่ออกอะครับ เดี๋ยวปลาพวกนี้ก็จะ ทำอะไรได้ นี่ครับ กิ้มปูด้วยครับ ปูก็น่าจะหายใจไม่ออกเช่นกันนะครับ เดี๋ยวปลานี่เอาใส่ไว้ในนี่ดีกว่า เดี๋ยวเป็นเหยื่อต่อไปนะครับปลาครับ โอ้โหครับ เดี๋ยวปลาไว้ในนี่เลยดีกว่าครับ มันไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเนี่ยปู เป็นอีก3ตัวครับ4ตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจับปูครับ นี่ครับปูนาครับ เอ้า <laughs> อ๋อ มันมีอันนี้ครับ มันมีตรงนี้ครับ แกะนี่ แล้วก็ไหลมาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ <laughs> ตรงเนี้ย เนี่ย มันมีรูมาอยู่ เนี่ยครับ ลงไป เฮ้ย ครับ เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามีตัวเนี่ย อันนี้ตัวเมียนะครับ เนี่ยตัวเมียเป็นอย่างนี้ครับ แต่ยังไม่ไข่นะครับ ยังไม่ท้องครับ ถ้าท้องมันจะอ้าออก เนี่ยครับ นี่ยังไม่มีลูกข้างในครับ เดี๋ยวถ้าเป็นตัวเมียอย่างเงี้ยครับ เราจะปล่อยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ตัวเมียครับ นี่ตัวเมีย เดี๋ยวปล่อยตัวเมียดีกว่าครับ เราจะกินแต่ตัวผู้ครับ ตัวผู้ส่วนมากตัวผู้จะตายหมดเลยครับ 3 ตัวนะครับ ตัวเมีย4ตัวนี้นี่ นี่ตัวผู้เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเลี้ยงดีกว่าครับ เลี้ยงครับ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนหมายนะครับ เปลี่ยนที่ไว้เนี่ยครับ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมายามอีกทีนึงนะครับ เราจะเอาปลาที่ตายแล้วไว้ในนี้ครับ ให้ปลาพวกนั้นมากินอีกทีครับ ไปครับ ไปดูครับ เดี๋ยวเราก็จะหวดเอา ผักบุ้งออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ครับ วางอันนี้ เดี๋ยวเอาผักบุ้งออกก่อนครับ ติดตามชมครับ มันรกครับ ครับแล้วก็ทำ โม่งที่วางเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เอา อาหารนะครับ ก็เป็นข้าวนะครับคลุกกับน้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไว้เป็นเหยื่อนะครับ เหมือนคืนก่อนนะครับ ลงไปเลยครับ ต้องดันมันลงอีกทีนะครับ ไม่ลงครับ นี่ครับลงประมาณนี้ก็พอครับ น้ำมันตื้นนะครับเมื่อถึงที่ข้างล่างแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่า จะได้อะไรเพิ่มอีกไหมนะครับ ติดตามชมครับผม ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับ ที่เราดักไว้นะครับ ดูครับ มีปลาเล็กปลาน้อยนะครับ พวกปลากระดี่มั้งครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ปู ไม่ติดเลยนะครับ ปู เดี๋ยวค่อยเอาออกครับ แล้วก็ปล่อยเขานะปลามันตัวเล็กเกินไปไม่รู้จะทำอะไรกินนะครับ นี่ก็ปลาเก่าเริ่มมีกลิ่นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปดักที่สระใหญ่บ้างนะครับ เราจะไปดักกุ้งนะครับ จะมีกุ้งนะครับสระใหญ่ เดี๋ยวเราจะปั้นเหยื่ออีกทีนึงครับ เนี่ยครับ ผลงานครับ เราก็ได้กินแค่ปูนะครับ ปูนี่เอาไปปิ้งแล้วครับ เนี่ยครับ เป็นปลาเล็กปลาน้อยนะครับ นี่โอเคครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ครับ ไป ไว้ในบ่อนี่นะครับ จะดักเอากุ้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวต้องแต่อันเนี้ยต้องเหลือพื้นที่ไว้ให้เขาหายใจด้วยนะครับ ไม่งั้น เขาปลามันจะตายนะครับ ปลามันจะขึ้นมาหายใจข้างบนนะครับ บนบก เอ้ยบนผิวน้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมมัดกันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำเป็นเวลา2วันนะครับ ก็เป็นการหากินหาอยู่นะครับ ก็สรุปแล้วได้แต่ปูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาดูว่าพามาดูว่าไอ้ที่เราเอาลงไปเมื่อกี้มันจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่กุ้งอะเยอะนะครับ กุ้งกับปลาซิวน้อยนะครับ นี่นะครับ แม่ทองกวาวครับ น่าจะหิวน้ำนะครับ <laughs> ไปเข้าคอกได้แล้ว ขนาดนี้ก็เกือบจะทุ่มแล้วครับ ควายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่แม่วัวออกมาฝั่งนี้นะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม